โอ้ย โอ้ย ทีเดียวอยู่ นี่ข้างในพี้แฮงหลาย เบิ่งนี่ค่ะพี่น้อง เบิ่งนี่ ป๊าด ข้อยสิเอาจั่งใดไหวหั่น มาหลายคักแท้พี่น้อง นี่ หลาย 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 หลายคักหลายแน่บาดที่นี่ เบิ่งแน่พุ้น ข้างในพุ้นจ้า มันแห่งหญ้ายาวนี่ละ เฮ้ย อดเอาตรงว่ามันหญ้ายาวนี่ละ แต่ว่าเห็ดมันหลายค่ะพี่น้องจ๋า พุ้น ซาบหลาบอยู่พี่น้องจ๋า เบิ่งแน่พุ้น เฮ็ดจั่งใดสิเอาหมดหั่นน่ะ โอ้ย เก็บยากเด้อยู่จั่งซี้ พุ้นน่ะ นี่จ้ะพี่น้อง เก็บยาก พุ้นเบิ่งแน่จ้ะพี่น้อง เบิ่งแน่ แม่พุ้นบักหลายหนึ่งพุ้น เบิ่งแน่ โอ้ย เฮ็ดจั่งใดหั่น เก็บยาก มันหญ้ามันยาว สิเอาดีหรือบ่เอาดีเนาะ หม่องข้างในนั่นเนาะ เป็นตาเก็บยากแท้ ไป บ่เอาดอกจ้ะพี่น้อง ไป หลายอยู่ หลายเข้าไปเอายาก โอ้ย เจอเห็ดผึ้งแล้วสองดอกจ้ะ เห็นบ่ เห็ดผึ้งขานกยูง มีอีกไหม มีบักหลายหนึ่งหั่นน่ะ โอ้ย ดอกเปื่อยแล้วก็มี เปิดหญ้าเอา ในเป็นบักหลายหนึ่งจ้ะ โอ้ย ว่าสิบ่เข้ามาหม่องนี้ดอก หญ้ามันยาว แต่ว่าก็เห็นเห็ดมันหลาย เห็นแต่ดอกใหญ่ๆงามๆ ก็เลยต้องเข้ามา พุ้นน่ะ นี่จ้ะพี่น้อง ดอกนี่แหม พุ้นน่ะ เอ้ย ใหญ่โพดใหญ่โพ เห็ดอีหยังมาไปดอกใหญ่แท้ จ้ะ สิเต็มตาแล้วเด้บาดนี้ พุ้นน่ะ เอ้ย ดอกนี้เหลือแต่ขา เอ้า นี่ได้ดอกหนึ่ง ดอกนี้เนี่ย หลายหนึ่ง อุ๊ย จ้ะพี่น้อง เต็มตาไปแล้วจ้ะ เต็มตะกร้าแล้วจ้าพี่น้อง โอ้ย พี่ ตรงนี้ อยู่ในเงาพี่ พี่ เต็มจึ่งครึ่งอยู่พี่ พุ้นน่ะ เก็บม่วนเก็บมันมื้อใดก็ได้จ้ะพี่น้อง พุ้นน่ะ มันออกหลายอีหลีเนาะ บ่มีผู้ใดเก็บ ข่อยบ่มีหมู่มาเก็บนำ พุ้นน่ะ เฮ้ย ออกคักออกดี เห็ดก็ได้ พุ้น เหลืองเต็มอยู่พุ้น เห็นบ่ มื้อใดก็หมาน หมาน หมานเห็ด เห็นบ่ จ้ะพี่น้อง ออกใหม่ๆ เห็นบ่ เฒ่าแล้วก็มีพุ้น เห็นบ่ บ่เอาอันนี้ ดอกเฒ่าเอาไว้ โอ้ย หลายคักหลายแน่จ้ะ ถิ่มโคลนเคเลนอยู่หมู่นี่ สัตว์ป่ากิน กระรอกกระแตกิน พุ้น โอ้ย บักหลายหนึ่งหั่นน่ะ เสียแต่ว่ามันหญ้ายาวนี่ล่ะ อยู่ป่าหญ้ายาว คันบ่แม่นป่าหญ้ามันก็บ่ค่อยออก เห็ดก็ได้ เห็นบ่จ้ะพี่น้อง มื้อใดก็เก็บเห็ดม่วน เก็บมัน เต็มตะกร้าแล้วจ้า สิไปดอกบัดนี้ เดี๋ยวมันสิบ่มีหม่องใส่อีก รุ่นสิมาใหม่บ่ มันสิเอาอีกจักคราว มันสิเก็บอีกจักหน่อยให้มันเต็มตะกร้า สิแล้วนี่ ว้าย สิออกไปแล้ว ว่าสิออกจากป่านี่แล้ว มันก็เห็นอยู่เรื่อย นั่น มันสิอดได้ เห็นแล้วก็ได้ ต้องเก็บเอา โอ้ย ดอกนี้ไหม เต็มกะต่าแล้ว <laughs> เอา นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งอีก น่ะ เห็นบ่ ไปดอก เฒ่าไปนี่ อุ้ย โอ้ย เฒ่าแล้ว อ่ะ ไว้นี่ละ เฒ่าแล้วจ้า ไว้นี่แน่บาดนี้ อุ้ย ล้นตะกร้าแล้ว โอ้ย หลายคักหลายแน่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะจ้า พุ้น เห็นบ่ พุ้นน่ะ เอ้ย ข่อยบ่เอา บ่เอาดอกปะ โอ้ย ว่าสิบ่เอาก็เห็นดอกงามอยู่พุ้น เห็นดอกงามแล้วพุ้น พุ้น พุ้นดอกหนึ่ง โอ้ย บ่เอาดอก เสียบเฒ่าแล้ว ไปจ้า พี่น้อง ข่อยกลับก่อนเด้อ พุ้น อีกแล้วค่ะ ไป ล้นตะกร้าอีกแล้ว อุ้ย <laughs> มื้อใดก็ได้ มื้ออื่นยังสิมาใหม่อีก มามันทุกมื้อนี่ล่ะช่วงนี้ เห็ดกำลังออก เดี๋ยวมันสิเฒ่าจ้า ไปจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณจ้า